อูหน่อไม้จ้า จากหน่อไม้สดในสวนเฮาเด้อค่ะ มื้อนี้เอานำมาแปรรูปจ้า แปรรูปเป็นอุหน่อไม้ค่ะ ใส่น้ำใบยะนาง เอาไว้เฮ็ดแนวกินได้หลายอย่างเด้อจ้า ไปค่ะ เฮาไปลงมือเฮ็ดกันจ้า ปอกหน่อไม้กัน ช่วงนี้หน่อไม้ก็หลายเลยค่ะ เดี๋ยวเอาหน่อไม้เฮาเด้อค่ะนี่ เอาไปต้มกันจ้า โอ้ หม้อเดือดตุ๊บตับตุ๊บตับเลยบัดนี้ เอาหน่อไม้ลงไปจ้า ใส่ลงไปเลย เอ้ย หน่อไม้อ่อนๆ เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ สิค้างไว้แบบนี้แหละค่ะ สิบ่ปิดฝาเด้อค่ะ ต้มไปเรื่อยๆ ค่ะ จะเปลี่ยนจักสองน้ำ เฮาก็ต้มหน่อไม้ถิ่มไว้เด้อค่ะ เดี๋ยวเราไปเก็บใบย่านางกันจ้า เอาไปถ้าคั้นน้ำใส่อูหน่อไม้เนาะค่ะ พิกัดเดิม พิกัดเดิมจ้ะ ลาวเอาเลย หลายแฮง คือจั่งเพิ่นรู้นี่แหละว่าช่วงนี้หน่อไม้ออกหลาย ย่านางก็เลยงามไปพร้อมเลย ช่วงหน่อไม้ออกใบย่านางมันก็จะงามเนาะค่ะ ลาวเอาเลย ลาวเอาเลย เอา ได้มาเบิดงา เอ้ย ลาว จั่งไปเลือกไปล้างเอาเนาะค่ะ มันเกิดอยู่ข้างทาง ก็สิมีฝุ่นแหน่ จะถามว่าออร์แกนิกบ่ ออร์แกนิก 100% ธรรมชาติล้วนๆ จ้า อ่ะ โอเค พอแล้วเนาะค่ะ เท่านี้ก็เขียวลืมๆ แล้วจ้ะ ไปกลับบ้านจ้ะ ดอกต้อยติ่งจ้ะ <laughs> ดอกต้อยติ่ง ดอกต้อยติ่ง เราล้างใบยานางให้สะอาดจ้า เดี๋ยวเราจะไปคั้นเอาน้ำเพิ่นเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ค่ะ ล้างสะอาดแล้วเด้อค่ะ ก็ใส่น้ำลงไป บัดนี้เราก็จะยองค่ะ ยองคั้นแบบนี้เลยเด้อ บางคนเพิ่นจะเอาไปปั่นเด้อค่ะ ก็แล้วแต่ความสะดวกค่ะ แต่นี่สิเฮ็ดแบบคือสมัยก่อน <laughs> เฮ็ดแบบคืออีแม่ คือแม่ใหญ่เฮ็ดสู่กินจ้ะ เพิ่นก็จะยองจั่งซี้นะคะ เอามายอง เอามาคั้นจั่งซี้นะคะ นี่ค่ะ นี่ น้ำก็เริ่มแลแล้วเด้อค่ะ ใบเพิ่นก็เป็นแบบนี้แล้วนี่ ความเขียวก็ออกหลายแล้วเด้อค่ะ เอา สิเอาประมาณนี้แหละค่ะ เมื่อยมือแล้ว <laughs> เมื่อยมือแล้วเด้ เป็นตำแหน่งที่บ่มักเฮ็ดเลยนะคะนี่ <laughs> ตำแหน่งคั้นใบยานาง <laughs> แผนกคั้นใบยานางเอาน้ำนี่ เอา สิเอาประมาณนี้แหละค่ะ นี่ค่ะ สิได้ประมาณนี้เด้อค่ะ ก่อนจะเอาไปอูเดี๋ยวก็จะกรองเอากากมันออกเด้อค่ะ เราเตรียมน้ำใบยานางเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปเบิ่งหน่อไม้ต้มเราจ้า น่าจะได้ที่แล้วเนาะ เพราะว่าก็เปลี่ยนไปแล้วเด้อค่ะ สองน้ำเปลี่ยนไปแล้ว ตอนนี้เอาแช่น้ำเย็นไว้อยู่จ้า นี่ค่ะ หน่อไม้ต้มจ้า ต้มแล้วก็เอาแช่น้ำเย็นไว้เลยเด้อค่ะ ก็จะเป็นอุ่นๆ เนาะ เดี๋ยวเราจะมาเคี่ยนกันค่ะ เคี่ยนคือการเฮ็ดให้เพิ่นเป็นเส้นนะคะ ทำให้เพิ่นเป็นเส้น จะเอาของมีคมเด้อค่ะ มาขูด บ่ว่าสิเป็นปลายมีดหรือว่าส้อมก็ได้ค่ะ นี่ให้เพิ่นเป็นเส้นนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเรามาเคี่ยนหน่อไม้ต้มกันจ้า มาจ้า มาเคี่ยนหน่อไม้กัน <laughs> เคี่ยนหน่อไม้เด้อค่ะ เคี่ยนหน่อไม้ก็คือมื้อนี้อุปกรณ์ก็จะมีอย่างเดียว มีส้อมค่ะ ขูดแบบนี้จ้า ขูดให้เพิ่นเป็นเส้นนะคะ ขูดลงมาให้เพิ่นเป็นเส้น บางคนมันสิมีแนวขูดเด้อค่ะ มันจะเป็นตะปูเนาะ ตีใส่แผ่นไม้นะคะ สิเป็นแนวเคี่ยนหน่อไม้ ขูดให้เพิ่นเป็นเส้นแบบนี้ค่ะ ตรงใดแก่เราก็ตัดออกค่ะ ตรงใดอ่อนเราก็ขูดออกมาค่ะ นี่ค่ะ ก็สิเฮ็ดเป็นอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะ คนอีสานเฮ็ดเป็นเด้ ต้องเฮ็ดเป็นเด้อค่ะ การเคี่ยนหน่อไม้ ปกติมันสิใส่หน่อไม้เผาค่ะ แต่เราบ่ทนสิเผานะคะ เราเลยใส่วิธีต้มเอา นี่ มันก็จะออกมาเป็นเส้นจังซี้นะคะ ตามสไตล์ข้อย เส้นก็จะบ่งามนะคะ <laughs> เส้นก็จะเป็นอุยุอะยะตามสไตล์ข้อยนี่ล่ะ ขูดมันออกมาค่ะ แต่ว่าเราขูดเราก็เลือกได้เด้อค่ะ ว่าจะเอาตรงไหนแก่ตรงไหนอ่อน ขูดไปเรื่อยๆ เลยจ้า ภาษาอีสานเอิ้นว่าเคี่ยนหน่อไม้จ้ะ เราก็จะไปอูกับน้ำใบยานางเด้อค่ะ ก็เป็นการแปรรูปค่ะ แล้วก็การถนอมอาหารอย่างหนึ่งค่ะ การนำไปอูก็คือการนำหน่อไม้ค่ะ ไปต้มใส่น้ำใบยานาง ไฟอ่อนๆ ปรุงรสนิดหน่อยจ้ะ น้ำปลา ชูรสจังซี้นะ ทุบตะไคร้ลงไป บางคนก็ใส่ผักอีตู่นำจ้ะ อูแล้วกินโลดก็ได้เด้อค่ะ หรือจะเอาไปแปรรูปก็ได้ เอาไปเฮ็ดซุปหน่อไม้ เอาไปเฮ็ดหมกหน่อไม้ หรือเอาไปแกงก็ได้จ้ะ อ่ะ บัดนี้ มา อุ๊ย ตาย ตาย <laughs> บ่เว้าหลายเด้อค่ะ เคี่ยนเลยค่ะบัดนี้ เรียบร้อยแล้วจ้า เคี่ยนหน่อไม้เรียบร้อยแล้ว เป็นหน่อไม้เคี่ยนงามๆ จ้า เห็นบ่คะ ก็ใส่ได้อยู่เด้ <laughs> ก็ใส่ได้อยู่เด้นี่ เป็นสีเหลืองทองงามๆ ค่ะ เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้ว เคี่ยนเรียบร้อยแล้วจ้า บาดนี้เฮาก็สิเอาไปอุใส่น้ำใบยานางจ้า ไปกันเลย มาค่ะ เอาน้ำใบยานางขึ้นตั้งเทิงไฟเด้อค่ะ แล้วก็เอาหน่อไม้ของเราลงไปจ้า หน่อไม้ที่เฮาเคี่ยนไว้นี่แหละค่ะ เอาลงไปหมดเลย เราจะอุไว้หมดเลยนะคะ อุเก็บไว้เฮ็ดแนวกินอย่างอื่นได้ค่ะ คือจั่งบอกเนาะค่ะ อยากแกงก็เอามาแกงได้ อยากเอามาหมกก็ได้ค่ะ อยากเอามาซุปก็ได้ค่ะ หรือว่าสิเอามากินกับแจ่วก็ได้เด้อค่ะ คันอุแล้ว นี่ ตั้งไฟถ่านเด้อค่ะ ตั้งเทิงไฟถ่าน ไฟอ่อนๆ อุไปเรื่อยๆ ค่ะ อันนี้ก็จะปรุงรสนิดหน่อยเด้อค่ะ ด้วยเกลือค่ะ เกลือ แล้วก็ชูรสค่ะ บางเฮือนมันก็จะใส่น้ำปลาร้า ใส่น้ำปลาก็แล้วแต่เด้อค่ะ บัดนี้เฮาก็สิตั้งไฟให้เพิ่นเดือดอ้อๆ อยู่ตรงนี้แหละค่ะ นี่แหละค่ะ เอิ้นว่าการอูเด้อค่ะ ไป บัดนี้ก็ปล่อยไว้ให้เพิ่นเดือดค่ะ ตั้งไฟอ่อนๆ ปล่อยไว้ให้เพิ่นเดือดเด้อจ้ะ นี่จ้า อูหน่อไม้เฮาค่ะ เดือดฟดอ้อๆ อยู่ในหม้อเฮาเด้อค่ะ นี่ น่ากินบ่ค่ะ ก็ถือว่าเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะ สำหรับการอูหน่อไม้เนาะค่ะ อันนี้ก็เอิ้นอูหน่อไม้ค่ะ แต่ว่าสำหรับข่อยสิใส่ผักอีตู่ลงไปนำจ้า ไผบ่ใส่ก็ได้เด้อค่ะ แล้วแต่เลย อันนี้ก็สิใส่ผักอีตู่ไว้นำจ้า เพื่ออยากเอามาหมกเอามาแกงเด้อค่ะ หรือว่าเอามากินกับแจ่วก็ได้เลยจ้า โอเคค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเด้อค่ะ เฮาจะมาเฮ็ดแนวกินจากหน่อไม้อูของเฮาเด้อค่ะ จั่งนำเบิ่งกันเนาะ พาเฮ็ดแนวแซ่บๆ จ้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมจ้า สวัสดีค่ะ